สวัสดีครับ กับผมนายปิยวัฒน์ ใสงาม นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้า เลขที่ สี่ โรงเรียนศรีสะเกษวิทยาลัยสองห้วยค้า ศึกษาในรายวิชาปลูกหม่อนเลี้ยงไหม วันนี้จะมาแนะนำการเลี้ยงไหมพันธุ์พื้นบ้าน พันธุ์ที่เราเลี้ยงอยู่คือพันธุ์นางสิ่ว เชิญรับชมรับฟังได้เลยครับ โรงเลี้ยงไหม ควรมีลักษณะต่อการทำความสะอาด มีการถ่ายอากาศได้ดี และสามารถป้องกันศัตรูหนอนไหมได้ เช่น แมลงวัน จิ้งจก หนู และมด ตาข่ายถ่ายมูล หน้าที่ของตาข่ายถ่ายมูล เอาไว้เพื่อให้หนอนไหมถ่ายมูล เขียงและมีด หน้าที่ของเขียงเอาไว้ระวังการหั่นใบหม่อน หน้าที่ของมีดเอาไว้หั่นใบหม่อนให้หนอนไหม กระด้ง เอาไว้เพื่อให้หนอนไหมอาศัยอยู่ จ่อ หน้าที่ของจ่อเอาไว้สำหรับหนอนไหมทำรัง ผ้าคลุมกระด้ง ใช้สำหรับคลุมกระด้งเพื่อไม่ให้แมลงหรือจิ้งจกที่สามารถเข้ามาในโรงเรือน และไม่มาทำอันตรายต่อหนอนไหมได้ ขนไก่ หน้าที่ของขนไก่เอาไว้สำหรับย้ายตัวหนอนที่ยังตัวเล็กอยู่ และควรที่จะสะอาด ไม่ควรใช้มือโดยตรง หนอนไหมวัยอ่อน คือหนอนไหมนับตั้งแต่ออกจากไข่จนถึงวันที่สาม การเลี้ยงหนอนไหมวัยอ่อน นิยมเลี้ยงเป็นชั้น โดยใส่กล่องหรือกระด้ง หนอนไหมวัยแก่ คือไหมวัยสี่ถึงห้า อายุประมาณ สิบสองถึงสิบสาม วัน ซึ่งเป็นไหมที่โตแล้ว การเลี้ยงดูง่ายขึ้น เลี้ยงได้สามวิธีด้วยกันคือ หนึ่ง เลี้ยงบนกระด้ง สอง เลี้ยงบนโต๊ะ สาม เลี้ยงบนชั้นเลื่อน ก็ขอขอบคุณในการรับชมคลิปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
Come back, be with me. I just wanna behold you.